หนึ่ง นี่ งามๆ เลยพี่น้อง สวัสดีจ้า บ้านฉันสวรรค์บนดิน พี่น้องป้องปาย สวัสดีเอฟซีเด้อจ้า ไปจ้า ไปหาเห็ดโคนกันอีกพี่น้อง แต่เช้าเลยมื้อเนี้ย เบิ่งฝนก็ตกพี่น้องจ้า น้ำก็ไหลตึงๆ ตึงๆ ฝนตกซุมื้อซุมื้อเด้อนะ ผู้ใดมักคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องเก๊กได้เด้อจ้า กดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อ บ้านฉันสวรรค์บนดินพี่น้อง เบิ่งอีหาเบิ่งบรรยากาศเด้อจ้า หนึ่งดอกน้อยๆ เห็ดโคนจ้า อีกสองดอกพี่น้องจ้า อึบ หนึ่ง สอง นี่ มันก็ออกอย่างนั้นแหละ นี่พี่น้อง อีกดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง กำลังออก กำลังออก นี่ หนึ่ง นี่ หนึ่งดอกพี่น้อง ดอกหนึ่ง งามๆ อึ๊บ หนึ่งดอก สองดอก อู้ สามดอก สี่ดอก ห้าดอก หกดอก เจ็ดดอก แปดดอก เก้าดอก 10 พอดีเนาะ นี่ สวยงามจ้า มันออกมาบ่ได้อะ ขี้ดินมันกระเด้งละ ได้แต่อันนี้มัน ดอกน้อยๆ ออกอยู่ไกล ดอกหนึ่ง นี่จ้าพี่น้อง หนึ่งดอกจ้า นี่ โอ้ เปื่อย สองดอก นี่ หนึ่งดอก นี่ สอง อีกดอกหนึ่ง ขี้ตม เนี่ย ดอกงามๆ เนี่ย แล้วพี่น้อง พี่น้อง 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 พี่น้องป้องปาย กุยดอกใหญ่ ดอกใหญ่มากเลย อึบ อ้าย สองดอกจ้า เห็นไหม นี่คือเบอร์อีกหนึ่งดอก เนาะ นี่ งามๆ เลยพี่น้อง งามหัวเลยพี่น้องเบิ่ง บ่งที่น้องเก็บไปเก็บเห็ดดูนะอันเนี้ย โอ้ ตกอยู่ดู ได้ไปมาฮอดเฮาละ มาเบิ่งหาเลาะเห็ดเบิ่งนี่ก่อน สองดอก บดแมงกินเบิดละ นี่พี่น้อง ฝนก็ตก โอ้ ดอกหนึ่ง เนาะ ฝนก็ตก ฝนตกห่ำแล้วพี่น้อง ฝนตกห่ำเฮาแล้ว ได้เวลากลับบ้านแล้วพี่น้อง มื้อนี้ฝนตกห่ำแล้ว รอให้ฝนเอียนก่อนจักหน่อย ได้บ่ค่อยหลายหรอก เพราะว่าคนเก็บก็เก็บตลอด โอ้ย แต่ก็ได้พอกินอยู่
ล้างอันนี้ออกก่อน ล้างน้ำเหล็กออกก่อน
ฝนตกอยู่นี่
ออกมาเช้าอะ
แต่ก็อีออกน้อย มันล้างง่ายเห็ดโคนนะครับบ่
ล้างง่าย ล้างเอา เอาก่อน
ใส่น้ำเดียว มันกรุบเดียวนะ เนี่ย
เห็ดโคนใหญ่อันเนี้ย
เนี่ย อีกหันหนึ่งอะ ขายาว ดอกใหญ่ขายาว โอ้โห
คนมันหุ้ย คนมันฮู้จักแล้วมันก็เล็งไผเล็งมันเนาะ
เนาะ อยู่กกเนาะ ขี้ดินนะ
ฮะ
เออ เห็นแล้ว
โอ้ ภาษา ล้างอีก สองน้ำพุ้น อันนี้เอารอบๆ เอาขี้ดินออกก่อนซื่อๆ
เนี่ย พี่น้องเอาไว้ส่ำนี้เด้อ ผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ได้เด้อจ้า บ้านฉันสวรรค์บนดินนะ หาอยู่หากินบ้านเฮาพี่น้อง ฝนตกดีก็เห็ดก็ออก